ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับผม มื้อนี้ผมก็อยู่พื้นที่ เล็กๆแบบไทบ้านของคุณยายแดงนะครับเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงทั้งตั๊กแตนเลี้ยงทั้งงัวครับอยู่นี่ปลูกหญ้าก็หลายอย่างอยู่ ในพื้นที่เล็กๆของเพิ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นกินนีมอมาซ่านะครับหญ้าหวานอิสราเอล เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับรวมๆทั้งหญ้าที่เกิดเองจากทั้งธรรมชาตินะครับนำมาให้สัตว์เลี้ยงเพิ่น กินนะครับซึ่งก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้ดี และเป็นการประหยัดและลดค่าใช้จ่ายได้ดีครับ อยู่นี่เพิ่นตั๊กแตนเพิ่นก็นำ ไปขายตามตลาดนะครับคุณแม่เพิ่นก็ทำตลาดเองมื้อนี้จะแนะนำในหญ้า เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับเด้อว่าเพิ่น มีข้อดีจังใดนะครับการ ปลูกนะครับปลูกแบบใดนะครับดูแลจัดการแบบใด ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเนาะก็ค่อนข้างจะ มีความชื้นสูงในการปลูกหญ้าชนิดต่างๆก็ต้องระวังน้ำนะครับสำหรับผู้คิดจะปลูกช่วงนี้นะครับเนาะอาจจะเกิดการรากเน่านะครับต้นเน่าได้ง่ายนะครับพอมันหึมมันชื้นนะครับในพื้นดินมันชื้น นี่ก็เป็นงัวของคุณแม่แดงเพิ่นละครับเลี้ยงไว้2ตัวนะครับเลี้ยงไว้ในพื้นที่เพิ่นนะครับพอได้เบิ่งได้แย่งครับ พอได้เกี่ยวหญ้ากินเนาะพี่น้องเนาะขันผู้เฒ่าบ้านเฮาวิถีชีวิตบ้านเฮาครับเจ้านี่ก็แชะนะครับผม ตามลงมาถึงพื้นที่ปลูกหญ้าของคุณแม่แดงหรือคุณยายแดงเฮาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ปลูกหลายชนิดครับเห็นหน้าเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ถัดไปนั่นก็จะสลับกันกับหญ้าหวานเนี่ยนะครับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟเนี่ยด้านนั้นจะเป็นจินนี่บอมมาซ่านะครับในพื้นที่เล็กของเพิ่น ก็มีทั้งหญ้าที่เป็นระยะสั้นนะครับรอบตัดสั้นคือจินนี่ก็อยู่ประมาณ ปลูกเลี้ยงนะครับ20ถึง25ถึง30วันนั่นคือรอบผลผลิตที่เหมาะสมในการตัดนะครับ พวกเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับหรือว่า หญ้าหวานอิสราเอลนะครับรอบตัดก็น่าอยู่ประมาณ60วันก็อยู่ที่ประมาณ60วันหรือ2เดือนนะครับ เพิ่นก็หมุนเวียนเกี่ยวนะครับกินนี่ประมาณ2รอบนะครับผม2รอบ ตัวนี้ก็เริ่มจะได้ตัดแล้วครับพวกผลผลิตของหญ้าหวานอิสราเอลกับเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟที่พี่น้องเห็นด้านหน้าเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ครับปัญหาก็คือวัชพืชนะครับจะเกิดขึ้นแข่งกับหญ้าที่ปลูกไว้นะครับเพราะเป็นหน้าฝนนะครับผม สำหรับข้อดีนะครับของ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟที่พี่น้องเห็นด้านหน้านะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เสริมนิดนึงครับเป็นช่วงที่เพิ่นจะถอกดอกออกร่วงนะครับ เดี๋ยวเป็นเดือนตุลาเนาะครับเนาะ ซึ่งก็จะ ให้ผลผลิตพวก เมล็ดเพิ่นนะครับ คล้ายๆกับเข่าเลยครับผมจะถอกประมาณเดียวกันนะครับเนาะสำหรับพวกเมล็ดพันธุ์เพิ่นนะครับ สำหรับข้อดีนะครับของหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟที่พี่น้องเห็นด้านหน้านะครับผม มีคุณสมบัติครับเหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงนะครับผม เนื่องจากมีผลผลิตส่วนที่สัตว์กินได้สูง และคุณภาพดีนะครับ การวิเคราะห์คุณภาพในหญ้านะครับที่มีการดูแลจัดการดีนะครับผม พบว่ามีโปรตีนสูงถึง 14.7% นะครับผมสำหรับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟเนาะครับเนาะรอบตัดกะ ซ้ำๆกันกับหญ้าหวานอิสราเอลที่คุณแม่แดงคุณยายแดงเพิ่นปลูกไว้นะครับผม เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดปีแล้วครับถ้าดูแลจัดการดีนะครับเนาะระบบน้ำ ที่ดีนะครับการดูแลการจัดการเรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยที่ดีนะครับผม มีลักษณะนะครับเด่นกว่าหญ้าเนเปียชนิดอื่นครับผมคือมีใบที่ดกนะครับ ใบอ่อนนุ่มครับถ้าสังเกตดีนะครับ จะคบขนเพิ่น ขนนี่จะพบที่โคนใบนะครับผมช่วงปลายช่วงอันนี้กลางๆขึ้นมาจะบ่พบนะครับที่โคนใบเล็กน้อยมีขนนะครับแต่ว่าบ่บาดมือนะครับผมใบของเพิ่นนะครับบ่บาดมือครับมีลำต้นที่อ่อนนุ่มเนาะพี่น้องเนาะสามารถนำไปสัตว์กินได้โดยไม่ต้องสับบดนะครับผม สำหรับสัตว์ ที่เป็นพวกงัวพวกควายนะครับ กินได้เลยทันทีครับผม เฮ็ดเป็นยามักก็ได้ครับผม แต่กอได้ดีครับเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นกันนะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมาะกับอากาศบ้านเฮาครับผมอากาศร้อนนะครับทนแรงได้ดีข้อเสียคือ ไม่ชอบที่ลุ่มนะครับน้ำท่วมขังอันนั้นจะบ่ดีในหญ้าชนิดนี้นะครับผมสำหรับหญ้า เนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลิฟจะบ่ชอบสภาพ แบบนั้นนะครับน้ำท่วมขังเพิ่นจะบ่ชอบครับผม ก็คล้ายๆกับพวกหญ้าหวานอิสราเอลหรือว่ากินนีบอมาซ่านะครับจะบ่ชอบสภาพที่ลุ่มน้ำขังนะครับบ่คือพวกแพงโกลาครับหญ้าในนะครับผมครับมาถึงการปลูกนะครับผม เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟครับสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับขยายพันธุ์โดยการใส่ ท่อนพันธุ์นะครับผมมาปักดำนะครับติดรากมาเล็กน้อย โดยตัดหญ้าอายุประมาณ3 เดือนนะครับจะเหมาะสมกับการนำมาปลูกนะครับตัดเป็นท่อนสั้นๆครับแต่ละท่อนให้ติดมา2ข้อตานะครับเนาะ นี่แหละครับตัดเอา ประมาณนี้นะครับ พี่น้องจะเห็นนะครับตัดเอาประมาณ2ข้อตานะครับ 1 2นะครับ จะนำมาช่ำไปก่อนก็ได้หรือว่าถ้าพี่น้องพบเห็นนะครับเพิ่นเป็นรากแบบนี้นะครับผมยิ่งจะดีครับผมตัดแล้วไปปักดำได้เลยนะครับเนาะนี่ครับ ถ้าเป็นรากนะติดเลี้ยวครับยิ่งติดเลี้ยวนะครับผม หรือถ้าบ่พบแบบนี้เขาก็นำท่อนพันธุ์เพิ่นมาช่ำไปก่อนนะครับ คล้ายๆกับหญ้าหวานเหมือนกันนะครับผมการปลูกครับ ปลูกในลักษณะเอียงนะครับ45 องศาก็ได้นะครับเอียงเล็กน้อยหรือจะปักดำแบบตรงๆเลยก็ได้นะครับการปักดำก็ขุดหลุมลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ถมดินให้ท่วมคอตาเพิ่นนะครับผม หลังจากนั้นก็ต้องค่อยจัดการดูแลครับถ้าเป็นน้ำฝนนะครับ พวก น้ำฝนต่างๆก็ลงมาจากฟ้านะครับมีน้ำจากฟ้าลงมาซอยหากพี่น้องปลูกนานี่ก็ จะดีแน่นะครับบ่ค่อยได้รดน้ำบ่อยนะครับช่วงแรกอาจจะยังบ่ให้พวก ฝุ่นพวกปุ๋ยนะครับพอรอให้เพิ่นตั้งหลักตั้งลำได้ก่อนนะครับเพราะว่าใน ปุ๋ยต่างๆมูลสัตว์ต่างๆเฮานี่ก็มีความเข้มในตัวเพิ่นอาจจะทำให้เพิ่นเน่าเสียหายตายไปได้นะครับเว้นระยะไปก่อนให้เพิ่นตั้งหลักได้ก่อนนะครับผม นี่คือข้อเสียของหน้าฝนในพื้นที่ที่ปลูกนะครับอาจจะส่งผลดีต่อหญ้าทั้ง3ชนิดบ่ว่าสิเป็นจินี่มอมาซ่าหรือหญ้าหวานอิสราเอลหรือเนเปียไทเกินซุปเปอร์ลิป ถ้าท่วมขังเป็นเวลานานนะครับ จะทำให้รากเน่าโคนเง่าได้นะครับ ฉะนั้นการเตรียมพื้นที่พี่น้องก็มีส่วนสำคัญในการจะปลูกหญ้าทุกชนิดนะครับเนาะ นี่แม่นของคุณแม่แดงเพิ่นเบิดแล้วครับผม หลังจากเขาปักดำแล้วครับเรียบร้อยจัดการดูแลดีแล้วนะครับหญ้าชนิดนี้นะครับจะเกิดขึ้นจากพื้นดินเฮาให้เฮาพบได้ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ ระยะที่มันเกิดนะครับถ้าเป็น หน้าแล้งนะครับต้องได้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อรอเลี้ยงเพิ่นไว้นะครับเนาะให้เพิ่นเจริญเติบโตได้ดีครับผมคือช่วงแรกๆห่วงแรกๆที่เพิ่นโผล่ขึ้นมานะครับต้องการน้ำอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนก็อย่างผมบอกนะครับปล่อยไว้ได้นะครับเบิ่งว่าพื้นดินเพิ่นซุ่มอยู่เฮาก็บ่จำเป็นต้องให้นะครับแต่เป็นหน้าฝนนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เพิ่นปลูกกิ่งอยู่นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ชุ่มชื้นนะครับผมพื้นดินชุ่มชื้นว่าสิเป็นหญ้า กินนี่บอมวาซ่าหรือว่าหญ้าหวานอิสราเอลก็ค่อนข้างจะบ่ค่อยได้รดน้ำเพิ่นบันไดนะครับพุ่นปุ๋ยก็ ควรให้บ้างนะครับเบิ่งที่ความเหมาะสมแหละครับผม ให้หลายเกินไปก็บ่ดีครับ ให้ทีละน้อยแต่ให้บ่อยๆนะครับผม ฝุ่นปุ๋ยใส่ได้กับมูลสัตว์ทุกชนิดนะครับเนาะ ร่วมด้วยกับปุ๋ยเคมี ข้อเสียเพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะลำต้นของเพิ่นค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ค่อนข้างจะอ่อนนะครับ ถ้าไม่หัก ได้ง่ายนะครับผมสำหรับ ผู้ปลูกนะครับต้นเพิ่นค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็อ่อนหักได้ง่าย ต้องระวังเนี่ยนะครับในส่วนนี้นะครับเนาะ แต่ว่าการนำไปให้สัตว์กินถ้ามันอ่อนนี่ก็ดีแต่ว่าตอนปลูกมันอาจจะขึ้นใหม่ๆนะครับอาจจะพบ ล้มพบหยังนะครับ ต้นอ่อนหักตายไปได้เองก็มีคือกันนะครับเท่าที่ผมทดลองปลูกอยู่กับพบปัญหานี้คือกันครับผม รอบการตัดนะครับสำหรับปักดำเสร็จเรียบร้อย เขาปักดำเสร็จเรียบร้อยนะครับเพิ่นจะเริ่มเติบโตนะครับ รอบตัดที่เหมาะสมก็อยู่ประมาณ60 วันนะครับช่วงนั้นโปรตีนก็จะเยอะนะครับในหญ้าเนเปียไทเกินซุปเปอร์ลิปนะครับรอบซ้ำกันกับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับเนาะ เรื่องกำจัดวัชพืชนี่ก็อยู่ที่บุคคลละครับบาดนี้ว่าไผที่จัดการดูแลได้ดีนะครับเนาะ ไผมีเวลาหลายเนี่ยก็ลกๆออกไปนํครับผม มันก็จะได้บ่มาแย่งอาหารหญ้าที่เขาปลูกอยู่นะครับนี่เป็นท้ายเขื่อนแล้วครับผมแบบนี้นะครับพี่น้องก็นำไปปลูกได้เลยนะครับติดรากเนี่ยที่พี่น้องเห็นนะครับ ตัดไปปักดำได้เลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับเพิ่นก็ ตัดใบก็ได้หรือบ่ตัดใบก็ได้ในพื้นที่ที่ปลูกนะครับ ก็ ส่งผลผลิตชุดใหม่ขึ้นมาได้คือกันเกิดขึ้นตามคอตานะครับหญ้าชนิดนี้ครับผม ต้นไม้เพิ่นจะขึ้นมาตามคอตา สรุปมื้อนี้ครับหญ้าชนิดนี้แนะนำพี่น้องมือใหม่เนาะการปลูกครับ ข้อดีข้อเสียข้อเด่นของเพิ่นนะครับพี่น้องก็ได้รับทราบเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับมือใหม่ที่คิดจะปลูกหญ้า เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิปนะครับรวมลงไปในพื้นที่ที่พี่น้องปลูกอยู่บ่ว่าพี่น้องสิปลูกหญ้าหวานอิสราเอลหรือกินนีบอมบาซ่านะครับมันก็จะได้ ประโยชน์จากเพิ่นนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ หญ้าทุกชนิดนะครับขาเฮาใส่ใจดูแลดีนะครับ การเจริญเติบโตเร็วได้ตัดเร็วนะครับ ก็ดีแล้วครับโปรตีนเพิ่นก็จะเยอะนะครับถ้าตัดหญ้าในอายุที่ เลยเวลากำหนดที่เพิ่นกำหนดมานะครับ สมมติว่าหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหรือหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปลิปอยู่ที่2 เดือนนะครับ ช่วง60 วันนี่นะครับโปรตีนเพิ่นจะเยอะนะครับ นำไปสัตว์เลี้ยงกินนะครับก็ดี ต่อสัตว์เลี้ยงเขาถ้าเลื่อยไป ถามว่าโปรตีนยังบ่นะครับก็ยังครับผมแต่ว่ามันก็จะลดหน่อยถอยลงตามนะครับคลิปนี้ครับก็แนะนำในหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเป็นข้อมูลแนวทางนะครับเนาะถือว่าน่าปลูกอยู่ครับ ก็ขอบคุณแล้วครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปกับผม หวังว่าสิเป็นประโยชน์แนวทางครับพี่น้องมือใหม่เนาะครับเนาะหรือผู้ใดอยากแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้ครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ